ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Luna Classic หรือ Terra Classic ด้วยกัน เนื่องจาก Terra Classic ก็จะถึง สาม ดอลลาร์เร็วๆนี้หรือเปล่า <laughs> โอ้ ผมอ่านข่าวก็ ข่าวนี้เป็นสายกาวนะครับ ฟังแบบ อ่า อ่า น้ำ น้ำหูน้ำตาไหลแล้วกันนะครับ คือหมายความว่าตลกขบขันนะนะ นะครับ กาวไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใครไม่ชอบความกาว ก็สามารถปล่อยคลิปนี้ให้ผ่านไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพียงแต่ว่าก็ข่าวเอาอย่างนี้เราก็เอามันแหละนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันไม่ค่อยมีข่าวนะครับ แต่มันก็มีข่าวอยู่ มันก็ตลกตลกอยู่นะครับ ก็เอา เอาความกาวขำๆแค่นั้นพอแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Luna Classic นะครับ ดอกเบี้ย ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็กระดาน Binance Thailand สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ แล้วก็มีระบบการ Earn Staking แล้วก็ Saving นะครับ แต่ตอนนี้ยื่นกับกลต.อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นกระดานอีกหนึ่งทางเลือกละกัน ไม่ได้สมบูรณ์ที่สุด แต่จะค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึง Luna Classic นะครับ จะถึง สาม ดอลลาร์เร็วๆนี้ได้หรือไม่ อันนี้เราไม่รู้หรอกนะครับ มันก็กาวไปเรื่อยนะครับ เอาให้ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ก่อน เอาให้ เอาให้พ้นศูนย์สักศูนย์สองตัวก่อนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ยังไม่พ้นศูนย์สามตัวเลย ห้า ห้าพัน เจ็ดพัน อ่ะนะ นะครับ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน อ่ะ ยังไม่พ้นเลยนะครับ ตอนนี้ต้องเอาให้พ้นก่อนช่วงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแล้วแถมซีซียังติดคุกอยู่นะครับ แต่ไอตัวที่มันจะไปได้แรงเนี่ย น่าจะเป็น LUNA สองจุดศูนย์ ถ้ากรณีเรื่องของคดีอะนะ นะครับ ผมว่าเน้นย้ำว่า สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ อ่า Terra Classic กำลังให้คะแนนข้อเสนอนะครับ เป็นการเปิดใช้งานสื่อสารระหว่าง Blockchain IBC อีกครั้งด้วยโปรโตคอล Osmosis นะครับ ตัวนี้ หากชุมชนน่ะอนุมัติข้อเสนอนี้ ชุมชนจะคืนสถานะการถ่ายโอนระหว่าง Terra Classic และ Osmosis นะครับ การย้ายนี้เกิดขึ้นหลังจากการหมดอายุของ Client ไอ ดี ศู เจ็ด Tendermint สิบสอง บนเครือข่าย อ่า Columbus ไฟว์ นะครับ ก่อนหน้านี้อ้างอิงโดยเครื่องมือตรวจสอบคือ Omisis นั่นเอง ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ นะครับ ที่ศูนย์ สามตัวนะครับ ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อ่า อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีมูลค่าการตลาดอยู่ที่ หกร้อยสิบจุดแปดห้า ล้านดอลลาร์ และมี อำนาจเหนือกว่าตลาดประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาของ Luna Classic ลดลง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจาก Bitcoin อยู่ในช่วงของการผันผวน นะครับ ที่จะขึ้นไปอีกหนึ่ง cycle ก็คือ เจ็ดหมื่น ต้นๆ นะครับ คือ เจ็ดหมื่นสามพัน ฉะนั้นปัจจุบัน สภาวะยังอยู่ในตลาดหมีดูจาก Fear and Greed Index อยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสอง หมวดหมู่ของความโลภนะครับ ก็ อยู่ใน เลเวลของ Greed นะครับ คือ คือการตัดสินใจเนี่ยเป็น เป็น Greed นะครับ เอาแหละนะครับ อุปทานตอนนี้เหลือ ห้าจุดเจ็ดเก้า ล้านล้าน ถือว่าหายไปเยอะนะ และจากอุปทานสูงสุด หกจุดแปดแปด จริงๆคือ หกจุดเก้า นะครับ ล้านล้านแล้วแต่สำนักไหนเขาจะนับนะครับ เงินเฟ้ออุปทานต่อปีอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ บ่งชี้ว่าการลดลง แปดสิบเจ็ดจุดสี่สาม พันล้าน Luna Classic ในปีที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นข้อเสนอ หนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ที่เรียกว่า Relative Omisis IBC นะครับ อยู่ระหว่างการพิจารณาเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์ ของ Station ข้อเสนอ นำเสนอโดยนักพัฒนาที่ชื่อว่า แฟรงค์ อ่า แฟกซ์ วูริก นะครับ ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกพัฒนาหลักนะครับ มีเป้าหมายที่จะใช้เรื่องของ ไอ บี ซี ในการ ต่อข้ามสาย เชนอะไรพวกนี้ นะครับ ระหว่าง Terra Luna Classic และ Omisis อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็ ถือว่าทุกอย่างไปได้ราบรื่นนะครับ คะแนนเสียงออกมาอย่างล้นหลามนะครับ ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเล็กๆที่คัดค้านด้วยคะแนนเสียง สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ยับยั้ง แล้วมีข้อกำหนดเส้นตายในการลงคะแนนคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ผู้ตรวจสอบเช่น ลูซี กอบบิน นะครับ แล้วก็ Moon Rabbit Variator และ Moon Runner นะครับ ต่างให้ความเห็น ชอบข้อเสนอนี้นะครับ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของเครือข่าย นะครับ ฉะนั้นการคืนค่า ไอ บี ซี ระหว่าง Terra Luna Classic และ Omisis นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็การอัปเกรด Client IBC จาก อ่า ศูนย์ เจ็ด Tendermint สิบสอง นะครับ หรือ สิบสอง อ่ะ เป็น ศูนย์เจ็ด Tendermint สองห้าศูนย์ เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ที่จะ Relay IBC ทำงานในปัจจุบันอยู่เสมอ ก็เป็นการอัปเกรดนะครับ ความล้าสมัยทางเทคเชิงเทคนิค เขาเรียกว่าเชิงเทคนิค Client นะครับ ผมก็ไม่รู้ศัพท์วิศวกรรมเขาหรอกนะครับ ให้มีประสิทธิภาพอย่างมากขึ้นนะครับ เขาก็ มีการเผาไหม้ของ Binance ด้วยนะครับ ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านโทเค็นนะครับ และถูกเผาไปมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ล้านโทเค็น นะครับ Binance ก็ควบคู่เผากับชุมชน โดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับข่าวนี้ก็เป็นการกล่าวธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่าในรอบนี้เรื่องของการเผา Luna Classic ในช่วงวันที่หนึ่งวันที่สอง เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับ ผมถือว่า จังหวะเนี่ยคือจังหวะที่ ผมว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ คือไม่มี เอฟ โอ เอ็ม ซี มาขั้นตอนต้นเดือนนะครับ อาจจะมีตัวเลข รายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ที่ทำให้ราคาเนี่ยมันอาจจะ ล่าช้าสักหน่อยนะครับ หรือไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังนะครับ แต่ครั้งนี้มันจะได้แรงส่งจาก บี ที ซี พอสมควร นะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมก็มองแนวต้านเอาไว้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สองพันสองร้อย นะครับ ในรอบนี้ที่เป็นแนวต้านที่ ถ้า บี ที ซี มันไปต่อได้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้า มีการระเบิดอะไรมากขึ้นกว่าเดิมก็เดี๋ยวเราอัปเดตข่าวไปแต่ละวันเอาละกันนะครับ เอาพูดโดยประมาณก่อน เดี๋ยวเรามาดู บี ที ซี ก่อนนะครับ ท่านใดนะครับสนใจในการ ซื้อเหรียญต้นน้ำที่ชื่อว่า Diamond the Cat นะครับ หรือเหรียญที่ชื่อว่า ดี ที เอ็ม ซี สามารถซื้อได้สองที่ นั่นก็คือ หนึ่ง Raydium สอง นะครับ คือ Bird Eye หรือ ไม่มีความรู้ในการซื้อเหรียญต้นน้ำ ผมทิ้งลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ไว้นะครับ สนใจเข้ามาพูดคุยกัน ตอนนี้นะครับ ทนายความโปรของ XRP ตำหนิความเข้าใจผิดเรื่องคริปโตของประธาน เซก แกรี่ เกนเซอร์ นี่คือทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเบล มอร์แกน ทนายความมืออาชีพของ XRP ได้วิพากษ์วิจารณ์การกระทำของคุณแกรี่ เกรนเซอร์ นะครับ ในด้านของสกุลเงินดิจิตอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเน้นย้ำถึงการรับรู้ของเกรนเซอร์นะครับ ที่ขาดความเข้าใจในอุตสาหกรรม คำติชมนี้เกิดจากการสังเกตของศาสตราจารย์ที่ชื่อว่ามิตนะครับ ที่ยืนยันว่าเกรนเซอร์มีความรู้จำกัดเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี นะครับ มิตก็ แม้ว่าเกนเซอร์นะครับจะมีบทบาทในหลักสูตรเกี่ยวกับ Digital Asset แต่ความเข้าใจวิชานี้กลับไปสู่สิ่งที่น่าสงสัยนะครับ ก็ reference นี้มาจาก Coin Coin App นะครับ Coin F นะครับ coin f dot com นะครับ ก็ดาวน์โหลดใน Crypto News ก็ได้นะครับ ข่าวสารตรงนี้บล็อกเชนนะครับ ว่าคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ย ถึงแม้จะเป็นอาจารย์เกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับ แต่ความรู้เรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนขี้ประติ๋วนะครับ เพราะแกไม่ใช่วิศวกร <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เราก็บล็อกเชนมันทำงานอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ที่แกเป็นอาจารย์อยู่ใน เอ็ม ไอ ที นะครับ มันก็หลายปีแล้วแหละนะครับ คริปโตมันก็ถูกพัฒนาไปมากขึ้นนะครับ จริงๆผมว่าแกรู้แหละนะครับ แต่ว่าไปรับจ้างใครมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ก็เราเห็นตรงนี้แล้วว่า XRP เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า XRP จะออกมาเป็นยังไง ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ Neo นะครับ วันนี้ก็หัวข้อคือ Bug Bounty นะครับ อ่า Bug Bounty สำหรับ Neo X Testnet นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวเรียกว่าคล้ายๆกับ อี วี เอ็ม หรือ Sidechain นะครับ ก็คือแบบว่ามีการเชื่อมระหว่างหลายเชนนะครับ แล้วก็มีการทำ อี วี เอ็ม นะครับ ที่จะเพิ่มความเร็วของบล็อกนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยเปิดนะครับ ในการรับรางวัลเนี่ย รางวัลสูงสุดน่าจะถึงประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีรางวัลยิบย่อยอีกนะครับ นะ ประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์ แล้วก็มีรางวัลยิบย่อยอีกประมาณสัก สองพัน ดอลลาร์ อะไรอย่างนี้นะครับ ใครตรวจพบเรื่องเกี่ยวกับ อ่า การคำนวณค่าแก๊สผิดนะครับ รางวัลค่าแก๊สผิด ความเร็วของบล็อกผิด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จับผิดทางการโอน transaction อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมารับรางวัลได้นะครับ ไม่ต้อง อ่า ผมไม่ ไม่เจาะรายละเอียดมากนะสำหรับข่าวนี้นะครับ แต่ว่า อ่า เหมือนกับเป็นการตรวจนะครับ ว่า เออ ตัวเองใช้ผลิตภัณฑ์ออกมาใช้ อี วี เอ็ม กับ Sidechain ออกมา มันมีข้อบกพร่องอะไรนะครับ ก็แจกเงินไป ขนาดขั้นต่ำเนี่ยประมาณ สามร้อย ดอลลาร์นะครับ เราไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์ ถ้าเกิดมีการแบบทำให้มันละเอียดนะนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลย เขาก็เลยแบบว่าเปิดให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาร่วมนะครับ ในการใช้ด้วยนะ เหมือนกับเป็น เป็นการตลาดนะครับ เอ้ย คุณมาใช้ของเราสินะครับ เผื่อได้รางวัล เอาจับข้อผิดพลาดของเราด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการตลาดที่ เออ ผมว่าใช้ได้นะ สำหรับตัวของ Neo นะครับ อ่าต่อมานะครับเป็นข่าวสุดท้ายก็คือ Bitcoin Maxi ชี้เห็นถึงเหตุผลนะครับ บี ที ซี จะถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จริงๆมีสักห้าเหตุผลนะครับ แต่ว่าผู้ร่วมจัดพอดแคสต์คือ Store of Bitcoin นะครับ หรือ Alessandro Ottaviani นะครับ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของ บี ที ซี นะครับ ช่วงนี้มันจะรั้นหน่อยนะครับ มันจะเล่นยากหน่อย แต่พอพอถึงราคามันไปเนี่ยมันไปเลยนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าจะจะดีเลย์ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ คือเล่นยากอะตอน เจ็ดหมื่นสามพัน ผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะเป็นแนวต้านสำคัญ แต่แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็เล่นยากหน่อยแล้วนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง อ่า บางทีก็ลากลากยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นสายแบบ long short เนี่ย ผมว่าไปโซยังยังดูดีกว่าเลยนะนะครับ ในการเล่นอ่ะ เพราะว่าโซมันค่อนข้างจะเสถียรกว่าเนาะนะครับ บี ที ซี เนี่ยคนมันเล่นเยอะนะครับ แล้วมันเล่นฟิวเจอร์เล่นดึงอะไรกันเนี่ยนะครับ รอจนกว่าเม็ดเงินใหญ่เนี่ยจะพา บี ที ซี ขึ้นไปจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลต่างๆที่ อ่าผมให้เหตุผลประมาณนั้นนะครับ ก็จะถึง เจ็ดหมื่น แน่นอนนะครับ เพราะว่าต่ำกว่านี้คงต้องใช้ระยะเวลาในการเทพอสมควรต้องดูว่า บี ที ซี ไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ อ่า จะต่ำสัก หกหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ยากแล้วนะนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยมีการเทตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องติดตามชมด้วยกัน ตอนนี้เล่นยากจริงๆนะครับ ถ้าเกิดจะใส่ L นะครับ ก็ต้องใส่ leverage ต่ำๆ โอเคนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วมีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ตัวของ Luna Classic XRP Bitcoin นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ฝากสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำละกัน ท่านใดสนใจ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Luna หรือ Terra XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้